แน่นอนว่าหน้าหนาวนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการไปบ้านรักไทย เราจะพาทุกคนไปสัมผัสบรรยากาศอันทรงคุณค่า และที่นี่เป็นที่ที่คุณไม่ควรพลาด อุณหภูมิตอนนี้เนี่ยประมาณ 3-4 องศาเท่านั้นเอง ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยวิวทะเลหมอกที่ลอยอยู่เหนือทะเลสาบในช่วงตอนเช้า ยังสวยเหนือคำบรรยายไปอีก และเชื่อไหมว่ามันจะพิเศษมากยิ่งขึ้น ถ้าเราไปล่องเรือชาวบ้านที่ตกแต่งแบบจีน ถูกตกแต่งแบบปาณีตด้วยโคมไฟสีแดง มันจะยิ่งพิเศษและดูสวยงามมากยิ่งขึ้น หากเราล่องอยู่กลางทะเลสาบที่รายล้อมไปด้วยหมอกนั้น ปกคลุมจนถึงพระอาทิตย์ขึ้นกันเลยทีเดียว และที่พักรีวายแห่งนี้ยังมีต้นซากุระที่เป็นสายพันธุ์จากญี่ปุ่นแท้ๆ สามารถเริ่มชมได้ตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงเดือนมกรานะคะ และส่วนใหญ่เนี่ยจะบานเต็มที่จริงๆในเดือนมกราค่ะ
ท่านหญิงท่าช้าง ขึ้นเรือไปเพื่อ เดินทางหาหมู่บ้านใหม่ค่ะ สวยมากทุกคน
และสำหรับรายละเอียดการเช่าเรือ ของเราเนี่ยจะจองมาพร้อมกับโรงแรมเลยนะคะ ค่าเช่าเรืออยู่ที่ 350 บาทต่อ 1 ลำ 40 นาที เรือเนี่ยจะเริ่มให้บริการตั้งแต่ 7 โมงครึ่งในช่วงเช้าจนถึงพระอาทิตย์ตกเลย หรือใคร walk in เข้ามาแล้วอยากจะถ่ายแค่รูปเรืออย่างเดียวก็สามารถติดต่อจองได้กับพี่ๆเขาเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของอาหารเช้าเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าที่พักของเราเนี่ยเขาเตรียมบุฟเฟ่อาหารเช้าสุดพรีเมียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และที่จำไม่ลืมเลยก็คือชากลิ่นหอมๆอบอวลทั่วปาก หลังจากนั้นเราก็จะเก็บกระเป๋าไปตามหาน้องห่านที่ปางอุ๋งกันค่ะ